สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมและเช่นเคยครับแต่วันนี้จะมาเจอกับเพื่อนๆเร็วหน่อยเพราะว่าจะต้องรีบทำตัวให้ว่างครับ MotoGP สนามแรกนั้นมาถึงแล้วนะฮะสนามปอร์ติเมาเซอร์กิตในโปรตุเกสเวลาในประเทศไทยก็จะอยู่ในช่วงของ FP1 ประมาณช่วงเย็นๆนะครับแล้วก็จะมี FP2 วันนี้จะเป็นวันแรกครับฝึกซ้อมกันไป2รอบก็เหมือนฟอร์มูล่าวันนั่นแหละใครที่ยังไม่เปิดใจรับชมรายการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์โลกรายการนี้นะฮะก็ไม่มีข้อมูลไม่มีอะไรไปติดตามรับชมผมได้ในช่อง Biker Man คนรัก MotoGP นะครับก็จะจัดรายการในรูปแบบเดียวกันนี้นะฮะก็นำเรื่องราวข้อมูลข่าวสารบทวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยมาเล่ามาคุยกันให้ฟังแล้วก็คือนี่เป็นสนามแรกใน MotoGP ด้วยนะครับดังนั้นมันก็จะต้องเตรียมตัวไว้ตั้งแต่เนิ่นๆกันสักหน่อยนะทุกคนแต่วันนี้นะครับเดี๋ยวจะนำเรื่องราวของค่ายส้มนะครับ McLaren มาเล่าเชื่อว่าเพื่อนๆหลายท่านน่าจะทราบข่าวตั้งแต่เมื่อคืนแล้วใช่ไหมฮะว่ามีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจเกี่ยวกับพวกเขาหลังจากที่ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของทีมนั่นคือเจมส์คีนะฮะก็ลาออกไปแล้วก็มีการออกมาเปิดเผยถึงการปรับโครงสร้างนะครับ organize ของระดับผู้บริหารเนี่ยมีคนนั้นคนนี้เปลี่ยน สับเปลี่ยนกันในองค์กรนะฮะแล้วก็มีอาจจะมีคนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจพอสมควรเพราะว่า McLaren นั้นต้องยอมรับเลยว่า2สนามที่ผ่านไปในฤดูกาลนี้พวกเขานั้นผลงานย่ำแย่ครับยังเก็บแต้มไม่ได้เลยนะฮะต้องเรียกว่าใช้คำว่าเป็นทีมบ๊วยก็คงจะเป็นประมาณนั้นยิ่งเป็นสนามที่2เราได้เห็นนะครับว่านักแข่งคนเก่งของทีมอย่าง Lando Norris นั้นก็เรียกว่าจะต้องไปต่อสู้ในท้ายตารางกับเด็กใหม่จากวิลเลียมนะครับนั่นก็คือโลแกนซาเจนกันสุดท้ายก็เรียกว่าไม่สามารถแซงวิลเลียมได้เสียด้วยซ้ำนะฮะดังนั้นนะครับมันเกิดเรียกว่าความไม่คล่องตัวในการทำงานนำมาซึ่งผลงานที่ไม่ดีมันก็จะต้องมีคนรับผิดชอบหรือมันก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในเมื่อวิธีเดิมคนเดิมหรือว่าอะไรต่างๆที่มันเดิมๆอยู่เนี่ยมันเรียกว่าไม่สามารถที่จะสร้างประสิทธิภาพที่ดีมากกว่าเดิมได้การเปลี่ยนแปลงก็จะเกิดขึ้นซึ่งมันก็จะเป็นคล้ายๆหลายๆทีมนะครับทีมที่อาจจะสมบูรณ์ perfect ก็จะไม่ค่อยมี moment นี้แต่ถ้าเป็นทีมที่เจอปัญหาเจออะไรต่างๆเนี่ยความสำเร็จมันรอไม่ได้ครับนะก็2สนามผ่านไปก็เปลี่ยนทันทีก็ถือว่าลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันเลยนะครับว่าเกิดอะไรกันขึ้นบ้างในรอบรั้วของค่ายส้มกันครับ ก็ได้เห็นนะครับว่าเมื่อวานนี้เจมส์คีนั้นก็ ลาออกไปนะครับประกาศอย่างเป็นทางการจาก official หลักนะฮะในส่วนของ McLaren เนี่ยแล้วก็ เป็นการมาถึงของอดีตทีมงานเก่าคนหนึ่งนะฮะที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีแล้วนั่นก็คือดาวิดซานเชสนะครับรู้สึกว่าผมได้คุยเรื่องราวของดาวิดซานเชสคนนี้ไปเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับเพราะว่า เขาเพิ่งจะลาออกจากเฟอร์รารี่มาหมาดๆเลยนะครับก็ลาออกมาก็ได้พักร้อนอยู่แค่ไม่กี่วันนะครับก็มีงานเข้าเลยนะฮะก็ถือว่า McLaren ก็ดึงตัวเขามาร่วมงานได้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับ McLaren มี2สนามที่น่าผิดหวังนะครับทั้งที่บาเลนแล้วก็ที่เจดด้านะครับยังเก็บคะแนนกันไม่ได้เลยนะฮะสุดท้ายก็เลยนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่เราได้เห็นกันไปนะครับ ในตอนนี้นะครับก็แผนการทำงานคร่าวๆของ McLaren นั้นก็เลือกที่จะเรียกว่าดึงผู้เชี่ยวชาญนะครับ3คนเลยนะฮะเข้ามา ผนึกกำลังกันแล้วก็จะเป็นการขึ้นตรงต่อในส่วนของหัวหน้าทีมโดยตรงเลยก็คืออันเดรียสเตล่านะฮะนั่นก็คือ3คนที่ว่าก็เป็นดาวิดซานเชสนะครับเป็นหัวหน้าฝ่าย concept car ของ Ferrari ที่ลาออกไปเมื่อไม่นานเท่าไหร่นี้นะครับก็ถูกดึงกลับมาซึ่งซานเชสคนนี้นะครับก็เคยร่วมงานกับ McLaren ย้อนหลังไปประมาณ15ปีที่แล้วนู่นนะครับก็ เป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็มาร่วมงานกับปีเตอร์นะครับโปรโดโมนะฮะก็คนนี้ก็ดำรงตำแหน่งส่วนของ ฝ่าย Aerodynamic นะฮะอีกคนหนึ่งก็คือนิวฮอดดี้นะฮะก็อันนี้เขาก็จะถูกเลื่อนขึ้นให้ไปเป็นผอ.ฝ่ายเทคนิคนะครับฝ่ายวิศวกรรมดูแลเรื่องของการออกแบบการดีไซน์และก็ฝ่ายวิศวกรรมนะฮะเช่นเดียวกันนะครับว่าในตอนนี้ก็ <coughs> ทุกคนทั้ง3คนที่เข้ามาก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์สูงแล้วก็ผ่านงานมาจาก หลากหลายนะครับก็อย่างดาวิดซานเชสคนนี้ก็อยู่กับเฟอร์รารี่มาก็นานเนิ่นนานเหมือนกันนะฮะร่วมๆเกือบ10 ปีเลยทีเดียวละแล้วก็ ออกมาปุ๊บก็ว่างงานแค่ไม่กี่วันก็ได้งานไปแล้วนะฮะในตรงนี้ <coughs> ในส่วนของตำแหน่งอื่นๆนะครับก็มีการเลื่อนอย่างน่าสนใจนะครับมีการโยกย้ายถ่ายเทกันนะครับในองค์กรอย่างกุเซเป้นะครับเพียสเนี่ยอันนี้ได้เลื่อนไปเป็นผอ.ฝ่าย Aerodynamic แล้วก็ Chief of Staff นะครับก็คือดูแลเรื่องของ Aerodynamic แล้วก็เรื่องของทีมงาน staff ด้วยนะฮะเพื่อที่จะสนับสนุนการทำงานในแผนก Aero นะครับเขาจะทำงานขึ้นตรงกับโปรโดโมนั่นเองนะครับคือโปรโดโมจะมาดูแลในภาครวมของ Aero นะฮะ นอกจากนั้นนะครับ เพียสทีนนะครับก็จะ โยกย้ายไปรับตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการหรือว่าตำแหน่ง COO นั่นเองนะฮะก็ อันนี้ก็จะทำหน้าที่คือเรียกว่าสนับสนุนสเตลล่าอีกทีนะครับในการยกระดับมาตรฐานของทีมนะฮะ ส่วนสเตลล่านะครับก็ซึ่งมาเป็นหัวหน้าทีมในช่วงไม่นานมานี่เองนะก็ มองมีแนวทางนะฮะว่าทีมเองจะต้องมีการ เปลี่ยนแปลงในส่วนของแผนกเทคนิคก่อนเลยนะครับเรื่องของ อุปกรณ์ต่างๆนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกสิ่งจำเป็นต่างๆนี่ก็จะต้องมีมานะครับอย่างเช่นเป็นอุโมงค์ลมหรือว่าจะเป็นเครื่อง simulator ตัวใหม่อย่างเงี้ยซึ่งจะเปิดตัว ในปีนี้ว่าอย่างนั้นครับ โดยหัวหน้าทีมกล่าวว่านะครับประเด็นประการแรกเลยเนี่ยผมอยากจะขอบคุณเจมส์นะครับเจมส์ก็คือคนที่เพิ่งลาออกไปนะเจมส์คีนะฮะว่าสำหรับการทำงานอย่างหนักและความมุ่งมั่นในช่วงเวลาที่เขาอยู่ที่ McLaren และก็ขออวยพรให้เขามีอนาคตที่ดีนะครับสเตลล่ากล่าวและก็กล่าวต่อไปว่าเมื่อมองไปข้างหน้าเนี่ยผมก็ตั้งใจและก็มุ่งมั่นเต็มที่ในการที่จะพา McLaren เนี่ยกลับไปสู่แถวหน้าในสนามให้ได้ ตั้งแต่มารับตำแหน่งหัวหน้าทีมผมก็ได้รับคำสั่งโดยใช้แนวทางเชิงกลยุทธ์เพื่อให้มันได้แน่ใจมากขึ้นนะครับว่าพวกเราเนี่ยสามารถที่จะปูพื้นฐานไปในระยะยาวเพื่อที่จะสร้างความมั่นคงต่อไปได้หลายๆปีนะครับโครงสร้างใหม่ในปีนี้นั้นก็จะให้ความชัดเจนและก็ให้ประสิทธิผลในส่วนของแผนกเทคนิคของทีมก่อนซึ่งจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะอยู่ในสถานะที่แข็งแกร่งและก็เพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดมากยิ่งขึ้นรวมทั้งการอัปเกรดในส่วนของโครงสร้างพื้นฐานใหม่ที่เราจะมีในปีนี้ให้มันเหมาะสม โดยผมก็จะร่วมงานกับทั้งปีเตอร์และก็นิวก็รู้สึกยินดีที่จะได้ต้อนรับดาวิดซานเชสกลับมาสู่ทีมเพื่อที่จะเติมเต็ม ในส่วนของการบริหารด้านเทคนิคนะฮะจากผู้ที่มีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญสูงเหล่านี้โดยมีเป้าหมายร่วมกันในการที่จะมอบสมรรถนะของรถบนสนามแข่งเนี่ยให้มันดียิ่งๆขึ้นไปผมรอคอยที่จะร่วมงานกับเพียสต่อไปซึ่งก็จะมีบทบาทพื้นฐานในการที่จะกำหนดและก็ส่งมอบแผนการสร้างทีม F1 เนี่ยที่จะสร้างสรรค์และก็มีประสิทธิภาพยิ่งๆขึ้นไป นี่ก็คือสิ่งที่ทางหัวหน้าทีมนะครับสเตลล่าเขากล่าวไว้ ซานเชสเองก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเขาอยู่ในทีม McLaren นู่นนะครับ15 ปีย้อนหลังไปนะครับคือเขามาร่วมงานกับ McLaren 5 ปีนะฮะ เขาก็กล่าวนะครับในการกลับมารอบนี้ว่าผมก็รู้สึกตื่นเต้นที่ได้กลับมาร่วมทีมนี้อีกครั้งและก็ตั้งตารอคอยที่จะทำงานกับปีเตอร์และก็นิวและก็ทีมงานที่เหลืออยู่เพื่อที่จะบรรลุวัตถุประสงค์ในการที่จะทำหน้าที่ของพวกเรานะครับในส่วนของซานเชสกล่าวนะฮะ McLaren มีกลุ่มคนที่มีความสามารถสูงอยู่แล้วและก็ควบคู่ไปกับการอัปเกรดโครงสร้างพื้นฐานใหม่ๆที่จะเปิดตัวในทางโซเชียลออนไลน์ในเร็วนี้เนี่ยเรามีโอกาสที่น่าตื่นเต้นเนี่ยรออยู่ข้างหน้าอยู่แล้วซึ่งผมก็ยินดีที่จะได้เป็นในส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้นะครับ นั่นก็คือสิ่งที่ทางดาวิดซานเชสนะครับผู้มาใหม่อาจจะบอกว่าหน้าเก่านะครับหายไปอยู่เฟอร์รารี่นานหลายปีแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกล่าวสรุปนะทุกคน นี่ฮะก็คือเป็นเรียกว่าความเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งนะฮะกับการที่ผลงานมันเรียกว่าสู้แบบไม่ไหวจริงๆนะฮะต้องไปวัดกันในบ๊วยนู่นนะครับดังนั้น Lando Norris แล้วก็นะครับเด็กใหม่ของทีม Oscar Piastri นะครับจะเป็นอย่างไรในส่วนของเด็กใหม่ในสนามแรกไม่จบการแข่งขันรถมีปัญหานะครับสนามที่2ผลงานเนี่ยดีกว่า Lando Norris อีกนะครับก็มองไว้หลายอย่างเหมือนกันนะฮะแต่การปรับปรุงเรื่องของ organize ในแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่มันทำได้ฮะคือนักแข่งเนี่ยเราคงไม่มีโอกาสที่จะไปย้ายพวกเขาหรอกถ้าพวกเขาไม่ทำผิดกฎอะไรร้ายแรงหรือว่ามีอะไรที่มันแบบว่าไม่ดีไม่งามจริงๆเนี่ยถึงจะมีโอกาสยกเลิกสัญญากลางคันใช่ไหมฮะก็คงจะต้องเข็นอยู่ให้มันไปจนถึงที่สุดนั่นแหละจนถึงจบสัญญาหรือว่าจบปีต่อปีกันไป นั่นก็คือเป็นในส่วนของนักแข่งเนี่ยยังไงก็ต้องได้ใช้ line-up เดิมนะฮะจะเป็นทีมไหนก็แล้วแต่แต่ที่เปลี่ยนได้ก็คือ organize ของผู้บริหารของทีมงานต่างๆที่ไม่ใช่นักแข่งเนี่ยคุณจะเปลี่ยนสัปดาห์ละหนเดือนละ5ครั้งก็ได้นะครับถ้าคุณไหวนะดังนั้นก็รอดูนะครับก็ให้กำลังใจนะครับก็คือปีที่แล้ว McLaren เองก็ไม่ได้ว่าเลวร้ายขนาดนี้นะครับในยุคที่มีดานิเอล ริคคิอาโดอยู่กับทีมนะฮะก็ยังอยู่กับ Lando Norris เนี่ยแต่พอมาในตรงนี้เนี่ยทำไม มันถึงได้เป๋ไปขนาดนั้นหรือว่าจะมองแบบนี้ก็ได้ก็คือ ทีมอื่นเขาอาจจะยกระดับไปมากเกินไปในขณะที่ McLaren เนี่ยอาจจะยกระดับน้อยกว่าคนอื่นเขาหน่อยมันก็เลยเกิดช่องว่างที่มันน่าตกใจ นะฮะเราก็ต้องมองไปที่ทีมอื่นด้วยนะไม่ได้ไปมองว่าเฮ้ย McLaren ไม่ทำอะไรเลยเหรอเฮ้ยทำไมไม่ขยับไม่อะไรเลยเหรอนะเขาอาจจะขยับอยู่แต่คนอื่นก็ขยับด้วยไงการพัฒนามันก็สามารถที่จะทำได้ทุกทีมไม่ว่าทีมนั้นจะเป็นทีมเล็กทีมใหญ่ทีมประสบความสำเร็จไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยทุกคนก็ต่างดิ้นรนนะครับเพื่อที่จะเรียกว่าหนีจากท้ายตารางให้มันได้ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ไม่ใช่ McLaren ที่เคยอยู่ใช่ไหมครับทุกคนเนาะดังนั้นก็รอดูนะครับความเปลี่ยนแปลงในตรงนี้ว่าจะดีงามสักเท่าไหร่นะครับจะเห็นผลชัดเจนทันตาหรือไม่อย่างไรเพราะว่า ก็ใช้คนในองค์กรโยกย้ายถ่ายเทจะว่าไปแล้วนะฮะก็คือคนที่มาใหม่จริงๆก็เป็นดาวิดซานเชสคนเดียวนะครับที่ย้ายจากเฟอร์รารี่มาเพราะว่าแกก็อยู่ใน concept car ของเฟอร์รารี่มาก็หลายปีอยู่เหมือนกันนะทุกคนนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากนำมาเล่านะครับเดี๋ยวคืนนี้นะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง MotoGP รอบซ้อมวันแรก FP1 FP2 สนามปอร์ติเมาเซอร์กิตในโปรตุเกสก็ค่อยไปรับชมแล้วก็เจอกับผมได้ในช่องไบเกอร์แมนคนรัก MotoGP นะครับ